มีโรคความดันโลหิตสูง เป็นไตระยะสี่ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางรัตตินันท์นามสกุลไตรเรืองศักดิ์ค่ะ ปัญหาด้านสุขภาพของดิฉันก็คือ เท้าบวม ท้องบวม มีโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ เส้นเลือดในสมองตีบ ปวดเอว เนื่องจากเป็นไตระยะสี่ ดิฉันกลัวการฟอกไตค่ะ แล้วก็ได้ดูรีวิวต่างๆจากยูมิ สารอาหารของยูมิเนี่ยให้ทานวันละสองซอง เพื่อในการฟื้นฟูไต ดิฉันก็ได้ทานมาแล้วประมาณสองเดือน รู้สึกว่าอาการเหนื่อย อาการอ่อนเพลีย และอาการเสียงแหบและเท้าบวม มันหายไป เพราะเป็นสารอาหารที่มีการวิจัยแล้ว และจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย ดิฉันยิ่งมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณยูมิ ทำให้ดิฉันมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ไม่ได้เจ็บปวดทรมาน จะใช้สารอาหารยูมิ ตัวเนี้ยตลอดไป ผู้ที่มีปัญหาเช่นเดียวกับดิฉันนะคะ รับรองได้เลยว่ายูมินี้ดีแน่นอน